สวยเนาะ โอ้สวยมากเลย แกน่าจะเพิ่งมารดน้ำไปนะเนี่ย เพิ่งรดน้ำไปเมื่อสักพักเนี่ย ผักบุ้ง ผักสลัด ผักชีลาวของแม่เขาปลูกได้สวยมากเลยนะฮะดูดิ เป็นพุ่มเลยฮะ ผักชีเป็นพุ่มไม่รู้ว่านี่คือผักอะไร ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับของวันที่1นะก็เป็นวันขึ้นต้นปีใหม่นะวันนี้เรายังมีฉลองอีก1วัน <laughs> บริเวณนี้เป็นเถียงนาแม่นะครับที่เรามาอยู่กันนะก็อยู่แบบแคมปิ้งเลยนะครับแคมปิ้งนะแต่อากาศเย็นนะฮะอากาศเย็นมากพอตอนเย็นอย่างเงี้ยอากาศเย็นมากเลยแต่ไม่ค่อยมีลมเมื่อวานลมเยอะนะเมื่อวานลมแรงมากอันนี้เป็นที่แม่เข้าไว้เก็บข้าวนะแล้วก็จะมีที่หลับที่นอนอยู่ข้างในเดี๋ยวพาทุกคนไปชมนะห่างจากเถียงนาของแม่ไปนิดเดียวเองอยู่ตรงนั้นด้วยแต่เดินไปไกลอยู่นะ นู่นนะครับสวนจะอยู่ตรงนั้นนะครับ เดินไปไกลอยู่นี่น้องวัวครับวัวของแม่ นะอุ้ยมันเดินใส่พี่เล็กเลยเว้ย เดินใส่พี่เล็กเลย เฮ้ยอย่าเดินมาดิ กลัวนะ เขาเดินมาเลยอ่ะดูดิ เขาเดินมาเลยอ่ะ <laughs> แอบกลัวนะครับเราไม่คุ้นเคยนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยพี่เล็กเป็นเด็กเลี้ยงควายนะนี่ตอนนี้พี่เล็กก็เดินมาจนถึงสวนของแม่แล้วนะครับมีบ่อน้ำตรงนี้ด้วยนะนี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินห่างจากเถียงนาของแม่ไกลเหมือนกันนะที่พี่เล็กกางเต็นท์อยู่เมื่อกี้ไกลเหมือนกันเนาะแล้วมีน้องวัว2ตัวเดี๋ยวพาไปชมนะว่าแม่เขาปลูกอะไรบ้างนะครับ เฮ้ย พี่เล็กเนี่ยก็เคยเป็นเด็กเลี้ยงควายมาก่อนนะเป็นเด็กชนบทนี่แหละนะพ่อแม่ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเป็น พ่อค้านิดๆนอกนั้นก็เป็นชาวนาเลยนะครับเป็นชาวนาเลย ก็ไม่ได้แบบว่านั่น นะอุ้ยสวยมากนะครับพื้นเพของเรากับแฟนเนี่ยมันก็คล้ายๆกัน คล้ายๆกันเลย โอ้โหนี่ฮะ ต้นหอมเอ้ยไม่ใช่ต้นหอมต้นหอมหอมแดงหอมแดงนี่ต้นหอม โอ้ย แม่เขาปลูกไว้เยอะเลยนะครับ ด้านนู้นก็มี น่าจะเป็นหอมทั้งหมดเลย อันนี้เป็นผักชีครับ ผักชีลาว นี่ผักชีลาวแม่เขาบอกว่าไปตลาดไม่ต้องซื้อผักมานะของเรามีผักเครื่องหอม ทุกอย่างเลย นี่ เห็นไหมฮะอันนี้จะเป็นผักชีจีน ผักชีลาว อุ้ย ผักชีลาวของแม่เขาปลูกได้สวยมากเลยนะฮะดูดิ เป็นพุ่มเลยฮะผักชีเป็นพุ่มเลย สวยเชียว มีหน้าแกบอกว่าไม่ต้องซื้อเครื่องหอมมานะบ้านเรามีเครื่องหอม ก็ไม่ได้ว่าปลูกเยอะแยะหรอกครับ ปลูกเอาไว้ทานแบบพืชผักสวนครัวนี่แหละ นะ นี่เป็นบ่อน้ำนะครับ ต้นมะละกอ ต้นฟักทอง โอ้โห ตรงนี้สวยเชียว ตรงนี้สวยเชียว เป็นพุ่มเลยนะ แม่เขาเวลาเขาปลูกเนี่ย ถ้ามีน้อยเนี่ยเขาก็เอาไว้ทานครับ แต่ถ้าปลูกแล้วมันสวยแล้วมันเยอะ แกก็เก็บส่งตลาดบ้างนะ เอาไปขายตลาดวันจันทร์บ้างอะไรบ้าง ประมาณนี้ อันนี้ดอกตีนตุ๊กแก ดอกเท้าตุ๊กแก นะครับ แล้วก็มะละกอ ตรงโซนนี้แกน่าจะเก็บไปหมดละ โอ้โห แต่ว่าพี่เล็กชอบจังนะ เป็นพุ่มเลยครับ สวยมากๆเลย นี่ผักชีลาว โอ้โห กินกับลาบ กินกับ ใส่แกงอ่อมแกง โอ้โห สวยมากๆเลยฮะ แม่แกเป็นคนปลูกผักมือขึ้นนะเนี่ย สวยเชียว ผักชีลาวครับ นี่ผักชีจีน ผักชีโรยหน้า อันนี้กำลังขึ้น กำลังโรย แม่แกกำลังโรย ต้นหอมนะครับ มะเขือ มีต้นพริก มีพริก มีมะเขือ นี่พริก ต้นหอม อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นผักสลัด แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศ ต้นหอมแกปลูกเยอะอยู่เนาะ ต้นหอมปลูกเยอะทีเดียวนะครับ เพราะว่าต้นหอมเนี่ยมันสามารถที่จะเก็บหัวเอาไว้ได้นะ เป็นปีๆก็ อันนี้ ผักชีใบเลื่อย ใบเลื่อยนะครับ อันนี้คือใบเลื่อย มะละกอลูกใหญ่มาก ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักสลัด นี่ไงผักสลัด ผักกาดหอม ผักสลัด สวยเนาะ โอ้ สวยมากเลย แกน่าจะเพิ่งมารดน้ำไปนะเนี่ย เพิ่งรดน้ำไปเมื่อสักพักเนี่ย สักพักใหญ่ๆ เพราะว่ามันยังชุ่มอยู่เลย ว้าว พี่เล็กเนี่ยก็เคยนะครับ ตอนสมัย เป็น เด็กๆนะฮะ เคยช่วยแม่เนี่ย ปลูกผักสวนครัวแบบนี้ นะ สมัยตอนที่อยู่สุรินทร์ อันนี้ไม่ใช่แม่พี่เล็กนะ เป็นแม่ยาย นะ นี่เป็นแม่ยายนะ อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ เป็นสวนแม่ยาย แล้วเดี๋ยววันที่ 4เนี่ยพี่เล็กก็ไปที่สุรินทร์แวะหาแม่ นะ แม่เราเอง เอ้า อันนี้ผักอะไรครับเนี่ย เฮ้ย พี่เล็กไม่รู้ว่านี่คือผักอะไร อันนี้ผักกาดหอมใช่ไหม ผักกาดเขียวใช่ป่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ทำไมมันเป็นสีแบบ สีม่วงๆอ่ะ ไม่เคยกินด้วย ไม่แน่ใจนะฮะ ไม่เคยเห็นนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีต้นถั่ว ต้นมะเขือเทศ ต้นถั่ว ต้นมะเขือเทศ โอ้ย ดีจังเลยนะครับ โอ้โห ปลาตัวเบ้อเร่อเลย ปลานิล ปลานิลตัวเบ้อเร่อเลยฮะน่ะ ฟักทองอยู่ตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยฮะ location ก็จะมีบ่อน้ำแบบนี้ แล้วก็ข้างๆริมบ่อน้ำแม่เขาก็จะปลูกผักสวนครัวแบบนี้ นะ แกก็ทำของแกมาแหละ สวยงามทีเดียวเลยครับ สวยเนาะ เวลานี้เป็นเวลาประมาณ5 โมงนิดๆนะฮะ ที่นี่ก็ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะครับ นี่เห็นไหม พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน แล้วก็มาถ่ายคลิป ก็ ฮะ คิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมาแล้วก็ต้องได้คลิปไปฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่มาชมคลิปพี่เล็กขอบคุณมากนะ ใดๆก็ไม่ได้ว่างแบบ 100% แต่มีเวลานิดนึงแล้วก็ <laughs> อยากจะมาเก็บบรรยากาศ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเหมือนเดิมนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยนะฮะ เราเป็นชาวครีเอเตอร์ใช่ไหมครับ เราไปไหนมาไหนต้องมีคลิปอะนะครับ ต่อให้งานยุ่งบ้างอะไรบ้างก็อ่ะเก็บเล็กผสมน้อยเอามาปะติดปะต่อกัน แล้วก็นำคลิปมาฝากเพื่อนๆมานำเสนอกันนะครับ โอเคครับผมนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันเริ่มต้นปี 2567 ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับ สวัสดีครับผม บักหุ่งครับ ดอกบักหุ่ง